สวัสดีตอนเช้าครับ
โอ้ ของแท้เลย
สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง พอกันตอนเช้าคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ได้หนึ่งคลิปครับผม กับอาจารย์แว่นโอ้ได้ซักสาวลงรวยๆได้เช้าแท้เนาะมื้อนี้
ครับ โอ้ยของเพิ่นครับของเพิ่น โอ้ครับหมานครับเนี่ยครับสาวไม้พะเนียดไม้ครับ
สาวไม้พะเนียนไม้หมานแล้วครับ
หัวสาวกับไม้ครับ
บักกุหลาบครับผมเก็บมาแล้วเป็นแต้มแรกครับผม
เออครับ
อาจารย์แว่นลงให้โอ้
เดี๋ยวมันแพ็คคู่ครับหันเข่าสองแล้วตอนนั้น
เออเข่าสองเลยตัวนั้นบ่ลงไหม ปวดใส่เฮาพูดบ่
ผมไป
ห่มบ่ งางก่อนโอ้บินเข้ามาเหยียบเลย
เออ
บ่ได้ใส่หอดเสียงตัวนี้
เขาบอกว่าเอา
<laughs> กล้องมาให้เตรียมแล้วพี่น้อง
กินกับบ้านนี่เซ็ตเพื่อเปิดก็ยังเงินอยู่หันเอาอีหยังจอด
เออ โตข่อยว่าเป็นตะลงมันโตขังเถิงพุ่นดิ
เออตัวตัวมาตัวแรกนะ
อืม
ตัวแรกมันจะเหยียบ
อืมโอเค
เสียงนกริ้วเหรอ
จักบ่หูกัน
จะได้ยินบ่ว่าริ้วแล้วก็ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปให้ปลด จานแว่นเอาลงให้ครับผมหมานแล้วตัวแรกครับ
โอ้สาวงามครับงามครับตัวนี้ครับสาวงามครับตัวนี้ครับผม
กุหลาบเก็บแต้มแรกครับเสียงน้อย
ตัวนั้นโตเสียงงี้เนี่ยมันจะได้เหยียบ
เออตัวเสียงใหญ่ๆเนาะบินเข้าป่าไปแม่นบ่
เออมัน เสียงงี้ตัวนั้นก็ว่าสมบักดินเดียวเสียงมันของวัน
อืม อืมหมานแล้วครับแต้มแรกหมานแล้วครับ
ครับผม
เป็นไงเพชรนกเข้าไป
เก็บฝุ่นคนกำลังเข่ากำลังยางมา
เกียมกล้องมาให้ได้แล้วซ้ำครับพี่น้องโอ้ยเลยบ่ได้ใส่เสียงใส่หยังพูนนกออกแล้วฝากบ่เพชรไปทางพุ่น
มาแล้วมา มาโอ้ยคนอย่างคนยางมาไกลแล้ว
อืม อืม โอเคครับ
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตามเบิ่งค้อนหนาครับหมันแล้วครับแต้มนี่
ตัวเมียครับตัวเมีย โอ้นกกำลังมาเลยคนโอ้บินออกไปแล้วออก
อืม คุณบินออกอีกแล้วบ่เป็นไดก็ว่ามือนี่ บ่
โอ้
บ่คลองบ่
มะคองครับ
<laughs> สามหมายแล้วเด้อ
เจอตะนกจังๆครับ
สามหมายแล้วเด้อสามหมายสี่หมายแล้วเด้อ
กระหังกับว่าได้แสดงอาการนะครับเสือกับว่าท่านได้ออกฤทธิ์ออกไล่อย่างเลยมือนี้
โอ้อากาศก็บ่ร้อนปานใดเด้อเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่านกบ่เข้าครับพี่น้องมื้อนี้
อากาศดีอากาศดี นกกับเขาครับ นกต่อกับ มันตะคืนครับทายคนมันจะเต็ม
นกปลาขัน เพชรเอ้ยทำงานได้ลูกเอ้ยนกปลาขันถ่ามึงอยู่พุ่น
เอาใส่ละหู้บนทางเลยล่ะประจำจักเทียเลยละหู้แง่ก็ได้
นี่น้ำกินบ่หรอกเพชรก็ได้
กินเนาะ งานมาทำจักเทีย
งานบ่ทำบ่จองบ่ต้องกินน้ำบ่
งานมาทำ
ทำค้อนนี่แหละ บรรยากาศเนี่ยค้อนนี่แหละ นกก็ต้องขันห่าวอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเขา นั่น
เอามันคือแง่บ่ได้ละบัดนี้ทางใดละทางแง่มันก็เทียก็ได้
เอาดีๆ
โอ้ เรียกแง่ยากเนาะ
อืม
จอหูยังไงบ่ซื้อเพิ่น
ไม้นี่ก็ข้างคลองนี่แหละครับคลอง คลองน้ำ หาป่าบ่เฮา ต้องหานกซะเพียง ไปไปใส่ โอ้งานี่มันจะแซมพะเนียดคักแต่ว่า ใบเอ็น กฐินน เพชรเสานี่ครับผม สองแล้วครับลุ้มหนึ่งครับผม หืมหืมหืม หืมทางไหนล่ะ เอาออกแล้วออกแล้วออกแล้วครับ เอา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  เอาเอาเอาอุ้ย เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเหยียบแล้วอุ้ยเกือบเหยียบครับพี่น้อง เอิ้นเข้าไปเพชรลูก จัดแต้มแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดด โดดโลด จังหวะนี่ โอ้หมื่นหมื่นหมื่น เรียบร้อยครับผมเสียเสียเหียนบ่ เสียน้อยเรียบร้อยแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ เขาไฟนะเขาไฟ หน่อยทำงานมาแล้วครับแต้มแรกครับผม เสียหนากิน เสียดายบ่ได้เอาเสียงเหน็บมาเนาะจัน
เสียหน่อยได้เรื่องวะ
เสียหน่อยได้เรื่องอีหลีวะ มาผมมี
เสียหน่อยครับเสียหน่อยครับ
เก็บแล้วครับ ตะแว่นเก็บแต้มแรกแล้วครับเศร้านี้ครับผม
ห้างเสียหน่อยครับกลางไว้เหยียบกับกลาง
ว่าเศร้าแล้วครับ
กลางก็ทำงานครับ เหยียบแต่เสือ โอ้ยมาสิก็เหยียบ
ปั๊บเลยนะ
อืม
ว่าพลาดครับผมเสือ
เสียหน่อยครับเสียหน่อย
โอ้ฮ้อนแดดแล้วพี่น้องเอ้ยมัน อยู่จังไดฮะนี่
เยี่ยมแดวเพชรครับติดเสือครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับเพชรครับ ติดเสือครับ
ติดเสือวันนี้
อืมติดเสือ
โอ้พันดีแต่เสือกันเลย
ยีถุงมันบนเหล็ก
<laughs> ถุงกันตื่นนึงเนาะ
อืมถุงมันเตือนกดงาน
ปั๊บหลดบ่ะ
ติดดีอยู่นะไปเลี้ยง
เออว่าผ่านได้ดี
อืม
เจ็ดมัน
ครับมีเจ้าของ
เสือเสือ สนใจสอบถามได้ครับเสือ
เสือที่เจ้าของครับ คนขายเสียครับเอากระหางความนะครับเด้อไม่เอากันเดียว <laughs> โอ้นกไข่ขนครับ
สนใจสอบถามเลยเลยครับกระหังฟังหนึ่งเสือฟังหนึ่งครับผม
หนาซ่านพับได้ครับยกขึ้นเป็นเบื้องนะ
หนาซานกับพับได้
พับเก็บได้ปกติครับเก็บได้ครับ
พับเก็บได้ครับหนาซานนี่ครับซานสั้นๆกระทัดรัดครับผมคล่องโตดีครับใส่สายเมืองน่าจะตอบโจทย์อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
ๆขึ้นข้างบนได้ครับ โอ้ตะปูครับผม
มาแล้วครับแต้มแรกแต้มแรก
แต้มแรกเพชรครับมือนี้ครับ
เรื่องกล้องกันนะไล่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 เบื้องไล่เบื้องไล่ สวยครับเสียดายไม่ได้ใส่เสียงครับพี่น้อง
เสียหน่อยครับ
โอเค
ครับผม
ตามเบื้องข้อหนาครับพี่น้องสุดยอดครับ นี่ยินแต่เสียงคู่ไปใส่แล้ว
ไม่ได้เสีย
เขามาแล้ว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 นั่นๆยกคาง โอ้จนเที่ยงแล้วครับพี่น้องเอ๋ย มาผู้ละโตกับตะแว่นครับ <laughs> เอาติดอีกแล้วเหยียบบ่คอนนี่ก็ได้เอาลองดู ขึ้นหน้าชาร์จแล้วครับ เหยียบแหกมันให้ดูเท่า โอ้ย พเนียดไม่เหยียบแหกมันให้ดู เสียงไงครับ ว่าจิปรับเป็นสั้นหักกับสายไฟมันหลายหด แต่มันไปจีบแม่ค้าของมัน โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย เฮ้ย เชื้อมีอย่างอีก อาจจะเห็นว่าค่อยชัดเด้อพี่น้องเลย บังครับนานลงมาพี่อีกแล้ว มาพี่อีกแล้วลงมาข้างล่างพี่ย่างโกยๆอยู่พี่ อืม เหมาะเลยเหมือนยังจะได้อยู่โฮมอีกป่ะเนี่ย
กูดี
เออ
อยู่ในหัวเลยนะ
ขี่ใส่หัวมันดูดิมันใจหายบินขึ้นไปดู ม้วนขึ้นไปดู เป็นหกหกประเพียดหลายผลใบไม้ก็ได้ แต่ไปใส่อยู่เด้ นกหลายอยู่ <coughs> จักสิเข้าบ่เข้าบ่ฮู้ อืม โดดดองๆอยู่เป็น โอ้ย ร่างขาขึ้นมาเนี่ย แหนมแล้วแหนมแล้ว เอ้าขึ้นไปพุ่นแล้วบัดนี้ มันมีสายอยู่เป็นคู่ขนานอยู่ฟังพุ่นล่ะแต่พอว่าสิใส่สารหักมันใส่บ่ได้เพียง อืม มันขึ้นหัวเสาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอ้าเดี๋ยวมึงดู ว่าเหยียบบ่เป็นตะเหยียบอยู่บ่ หืม
เป็นคุณยิ้มร่อยครับแค่นี้เนี่ย
เอ้าดิ้น
ปรับปรับหนาไว้เลย
โอ้ขวมไปฟังคนอีกเสยว่ะ ไต่เข้ามาแล้วไต่เข้ามาแล้วบัดนี้ หื เอาโอ้ยหามเลย
มาล้างอีกแล้ว
อืม
น้องกูใจ
เอิญมันดิ้นโอ้ยเอิญมันเขาไว้ มันอ้อมพะเนียดมึงอยู่หันน่ะ เอาเอา อืม โดดขึ้น อุ้ย <laughs>
แต่ว่า
โดดขึ้น บ่ย่านนะบักนี่
ว่าว่าอย่างไม่ได้สนใจ
เอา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 โดดขึ้นมานี่
เรื่องมาเลยเหรอ
โอ้โห บักหา ใจอ้อมอยู่วะนี่ยิบหายแล้ว
พูดไหนกับตา
พุ่นซุ่มนั่นกับคู่กันเสียเอาเจ้าอยู่ในป่าพุ่นนั่นนี่ เอาขึ้นหัวเสาแล้ววะนี่ หัวเสายังมาโดดใส่ค้อนอีกนะ เอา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 โอ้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  เรียบร้อย โอ้ยอามเงยตอนจะได้พี่น้องเงย โอ้ มาอีกแต้มนึงครับผมเดี๋ยวลงในเบิ้งครับ
จำเลย
ใส่เข้าไปทั้งเพี้ยอยู่
เออนะกด เดี๋ยวเขาคอยย่างได้ตั้น นกลายกันใช่เลย
ไม่จะไปใส่หันตะเวน
มีคนนอนคนนอนอย่าง
บ่
เห็นคนนอนเลย หมานะครับพี่น้อง
หมาแล้วหมาแล้ว
หมาแล้วครับพเนียดไหมครับ เจอพเนียดไหม
พเนียดไหม ใช้ไรใช้ไรกว่าเก่าพเนียดใหม่
ไหมครับ
อืม
เสียงนี้ครับตัวนี้ครับ
ยังไงหมกแหบ
เนี่ยสายันครับสายัน
มหาเสน่ห์ อย่าดิ้นตัวละโอ้ยหมดละคน
โอ้ครับ ลีลาอะไรครับโอ้ขาวงามครับ
ขาวจนพูนเลยว่ะ
อืม ตัวนี้โอ้ตัวผู้ครับนี่ ผู้ตัวผู้ขางี้กกขางี้ครับ
โอ้ขาใหญ่ดิ
ตัวผู้สาวกับขนาดนะครับกกขานี่
โอ้
หมานครับหมาน
มาแล้วมาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้องแต้มสองครับผม ดิ้นจนว่าขนมายั้งเลยว่ะชิบหายแล้วเอาดิ้นเอา
ก็เหยียบทำเวลาโดนนะครับผมเป็นสี่เหยียบได้
เอาท้าท้าท้า คะแนนไหมโอ้เอาเอา
อ่ะเหยียบแล้วสร้างเลยพเนียเจ้า
เอา เอาเอาเอา
อืม
เอาเหยียบแล้วพะยังวันเอ้ยตัวแรก
อืม
อืมคะแนนไหมเจ้า เจิมให้แล้วครับผมสุดยอดครับแก้ว
ไม่ได้บอก บอกสร้างวันเนี่ย
ตามเมืองพันนาครับ
บอก สร้างวันจะจะเน้นสีแดงกันได้พอดีมันเหยียบยากมัน
<laughs>
เบาสีลงยังไงบางสิ
เบาสีลงจังหน่อยเดียว โอเคครับตามเมืองข้อหนาครับผม
ผมเยี่ยมครับผม พูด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 เราไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เพียงหน่อยคือเข็มนี่เว้ย เข็มพิษบ่เข็มพิษ
นั่นน่ะรถอีกเหรอ นี่อ่างนี่หว่า อ่างคำหนึ่ง
ทางคำยังบ่
อืม ตอกก็ตอก เดี๋ยวมาโดดป่ะ นี่มาเหมือนเขียวนี่ เหมือนเขียวนี่ โดดมานี่ขึ้นมานี่ นั่นเห็นปะ
เรียบร้อย
ติดไป
ถึงแล้ว
ก็ดีนะแล้ว
ถึงแล้วครับ
ไปเอาไป ทางหน่อยครับคำหนึ่ง
ขนแตกเงา ขนแตกเงาเรียบร้อยแล้วครับ มานี่ดี ไม่เห็นช็อตเหยียบดอกพี่น้องไม่นี่
สาว
อืม ใส่
โอ้ยว่านี่เจ้า
ว่าย
นักปวด
ทั้งขืน
เราไม่ก็โอ้เดียว
ทั้งขืนไปเลย
ของแท้ครับพี่น้องของแท้ครับพี่น้องครับ
ลงมาได้ปะเนี่ย เพราะเนี่ยกันเงา ซ่องกันหน่อยๆคอยเสียบขึ้นไป เอาจนได้ไว้นกไม้ครับตัวนี้พี่น้อง นกสร้างอ้วนครับสร้างอ้วนให้มาเล่นครับ เอาดีของเราอยู่ครับผม มาแล้วแต้มหนึ่งแล้วมือนี่ เห็นดีอยู่ครับ ถือโอกาสยึดเลยครับตัวนี้
นี่หมุนเนี่ยนะ นี่หมุนเนี่ย
โอ้ยบ้าบ่ นกเขาแดง บ้าไอ้ลีว่ะโอ้
โอ้ยก็หมุนเนี่ยนักเดียว แล้วก็เดียวมาคิด โอ้ย
นกเขาแดง ว่าออกบ่
เอาหมุนหมุนบ่ได้หมุนบ่ลงเนี่ยหมุนบ่ได้จะหมุนเนี่ยพอเดี๋ยวไป
ของบอกฟองนี่ลีว่ะ
โอ้ย ของแท้ครับ ของแท้ครับอ่างครับตัวนี้
ของแท้อ่างมาซานอ่างคำหนึ่ง
อ่างสุดครับ
แดงจึงคืงเลยครับพี่น้องเอ้ยนกเขาแดงอีกแล้ว
โอ้หมานั่นก็นะครับ
บทปล่อยตัวไป
ไปอ้วนแล้วก็ว่า
โอ้ยบ่ได้เสียงหน่อยซ้ำ
หายกู้ดิ
มันเหลียวบ่เห็นว่ามันตัวใดมันมาไกลแล้ว
แม่นเขาบ่เห็น
คือคู่ติดกันแล้วเมื่อกี้นี่แหม่
เนาะโดดเต็มบับเลยจะว่าวะ
อืม โดดเสบับเลยว่านกเขาใหญ่บ่แม่นนกเขา นกเขาไฟครับพี่น้องโอ้ยนกเขาทอง มึงมายุ่งยากของเขาหยังอะไรเดี๋ยวนี้แม่ <laughs> นกเขาแดงนกเขาทองครับพี่น้องว้ายวันสิได้แต้มนึงว่าแมนตัวนี้ เอาไป
ไปกันเราไปเราก็รอแล้วครับ
เอา ปล่อยละพี่น้อง กินข้าวต่อครับ
เขาไม่ลง
โอ้